สวัสดีครับ กลับมาเจออีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะมีสูตรนะครับ สูตรเด่นสูตรวิ่งนะครับ ก่อนที่จะเข้ารับชมนะครับ กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เรามาอ่านคำเตือนกันก่อนนะครับ วิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงนะครับ เหมาะกับบุคคลอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ เพื่อไม่ให้ช้านะครับ เรามาดูกันเลย เดี๋ยวนะครับ อืม อันนี้ครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้สูตรพระเอกนะครับ สูตรพระเอก งวดที่แล้วไม่เข้านะครับ งวดที่แล้วได้สี่กับห้านะครับ ไม่เข้านะครับ มาที่หกสามนะครับ งวดใหม่นะครับ งวดใหม่ คำนวณไว้แล้วนะครับ งวดใหม่จะได้สองกับสามนะครับ วัน สองมกราเนี่ยครับ หกแปดได้สองกับสามนะครับ แล้วสูตร สูตรรองพระเอกนะครับ ก็ไปไปมาจะไม่เป็นรองนะครับ จะเดินดีกว่าสูตรพระเอกนะครับ แล้วงวดที่แล้วได้สามสองสี่นะครับ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยครับ เข้าสองล่างสามบนนะครับ งวดใหม่นะครับ มัน ก็จะได้สองสามสี่นะครับ เลขจะดูแค่สลับตัวนะครับ ก็จะคล้ายกันเลยนะครับ ก็งวดนี้มันเลขมันคำนวณแปลกๆเหมือนกันนะครับ อาจจะเลข อาจจะออกใกล้ๆเคียงงวดที่แล้วนะครับ แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งครับ สูตรหนึ่งนะครับ นี่มาได้ทั้งบนนะครับ บนล่างนะครับ งวดที่แล้วได้สี่กับห้านะครับ หลุดนะครับ งวดนี้ก็ได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ครับ คลิปนี้ก็มาให้ดูกันสามสูตรนะครับ สามสูตร แล้วก็ยังมี เออ นี่ครับ อีกสูตรหนึ่งนะครับ อีกสูตรหนึ่งครับ ไม่แน่ใจนะครับ นี่เป็นงวดแรกนะครับ ผมเห็นว่าสูตรเขาเดินดีนะครับ เลยทำมาให้ดูกันนะครับ งวด ที่ออก ที่ออกสามสองนะครับ นี่ครับ นี่หลักสิบนี่หลักหน่วยนะครับ เข้าที่ สามสองนะครับ มางวดหนึ่งก็ ออกแปดสามนี่ครับแปดสามนะครับ เข้าตัวตรงเลยนะครับ อันนี้หลักสิบนี้หลักหน่วยนะครับ เฉพาะล่างนะครับ งวดที่ผ่านมา งวดก่อนโน้นนะครับ หวยออกหนึ่งหกนะครับแต่ในนี้มีหนึ่งเก้านะครับ ถ้าสลับ เก้าเป็นหกก็ถือว่าเข้านะครับ แล้วก็งวดล่าสุดครับสองหนึ่งนะครับ รู้สึกหลักหน่วยจะหลุดนะครับ มาทั้งหลักสิบเลยครับสองตัวนะครับ งวดใหม่ก็จะมีนี่ครับ หนึ่งสองนะครับ อันนี้มาให้ดูงวดแรกนะครับ อันนี้หนึ่งสองนะครับ หลักหน่วยก็ศูนย์หนึ่งสองนะครับ แต่ดูดูแล้วนะครับ หลักสองหลักเนี่ยนะครับ จะเดินดีนะครับ แต่หลักล่างนี่มันมีหลุดมั่งนะครับ แต่หลักบนนี่ หนึ่งกับสองแน่นอนนะครับ หลัก ในงวดนี้นะครับ ครับคลิปนี้ก็มาให้ดูกันแค่นี้ครับ เจอกันอีกทีครับ มาพูดคุยว่า น่าจะออกอะไรนะครับ ครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ